สวัสดีครับ
สวัสดีครับออสมาไซ
ออโซลไซ อ่ะคุณคุณไหมครับแฟนคลับ
<laughs> วันนี้เอามาซื้อให้เอ่อลูกค้าเครื่องอีกเครื่องหนึ่งครับผม
ซื้อให้ลูกค้า
ใช่ครับผม
คือลูกค้าเรียกพี่มาซื้อ
ใช่ครับผมเรียกมาซื้อ
อ๋อแล้วลูกค้าอยู่ที่ไหนครับคนนี้
เอ่ออยู่แถวๆแจ้งวัฒนะครับผม
แจ้งวัฒนะอ่ะแล้วเขาไม่มาเอง
ใช่ครับ เขาไม่สะดวกครับผม
อ๋อไปจ้างพี่มาซื้อ
ใช่ใช่ครับผม
ซื้อเป็นรุ่นไหนไปครับ
เอ่อ ไอโฟน สิบ สิบห้า Pro
สิบห้า
ห้า Pro
เอ๊ะพี่ก็ซื้อเครื่องนึงแล้วนี่
ใช่ครับผม
ใช่ไหมรู้สึกไงบ้างที่ใช้อยู่
ทำ ถ้าโอ้ใช้ได้ใช้ดีดีมาก
ใช้ได้นะ ใช้ดีนะ
อ่า โอเคบ้าเออเรามาซื้อสามเครื่องแล้วนะตอนเนี้ยเครื่องที่สามแล้วเครื่องที่สามแล้วอ่าใช่ครับผม
เออ เออเครื่องที่สามแล้วประทับใจร้านไหม
ทัดใจ上在地头เนาะลาลาเบ้เนาะอย่าเว้ยพลังดาโปรโมชั่นโปรโมชั่นชนเลยใจเนาะพลังดาอยู่แบบผมช่องดีอ่ะเนาะช่องดีเนาะต้องพูดมาเนาะต้องพูดเนาะเลยใจเลือกพอเนาะเอาแต่ท่งดีอ๋อท่งระบาท่งระบาอะไรไปช่องละลาดีอ๋อละลาเยี่ยมอ๋อหนึ่งลาดีอ๋อเนาะอะไรเอาเวลาในละในนี่นะแต่เอาแต่เทอันนั้นพอเดอพอเดอที่อ๋อใส่ชาเบที่อ๋อนันจ้าที่อ๋อเนาะอ๋อกูไม่กูใจแล้วเนาะถ้าถ้าพูดแต่ไอ้คุยใจเนาะลาละเบ้เนาะอ๋อที่ชาเนาะถ้าเอาเพลเลยกล้องกี่ขายชุดดีเนาะเพลเลยกล้องกี่จะได้ทองรางวัล